ครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นั่งกลางถนนเลยไม่รู้รถจะเข้าหรือเปล่า ทางนี้เป็นถนนใหญ่นะครับด้านในนี้เป็นที่ยิงปลานะครับก็มานั่งขวางทางก็เลยคงไม่มีใครเข้ามั้งมันเป็นทางตัน โอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรก็ มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง PCP เหมือนเดิมนะครับก็มีถามมาก็ มาไล่ตอบนะครับถูกมั่งไม่ถูกมั่งก็อย่าว่ากันนะครับ สำหรับคนที่มาช่วยเม้นก็ดีนะครับผมว่าดีเลยละเพราะว่าบางทีผมก็มาคอมเมนต์ช้าหรือบางคนก็อาจจะรู้ลึกกับผม ก็มาช่วยกันคอมเมนต์ตอบเพื่อนๆที่เขายังไม่รู้นะครับก็แบ่งปันประสบการณ์กันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนถามมา อย่างถ้าใครมาเจอแล้วมีความรู้ก็เม้นได้เลยนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะช่องนี้ก็คือแบ่งปันประสบการณ์กัน เพราะว่าเราก็ชอบเล่นในสิ่งเดียวกันนะครับชอบเล่นเหมือนกันนะครับโอเค วันนี้ก็มาตอบคำถามเหมือนเดิม อันนี้เป็นคลิปเก่าเนาะ อันนี้ชื่อคุณอะไรเนี่ย BRUTD นะครับ อันนี้เขาถามมาเกี่ยวกับ ไอตัวโหลดลูกเนาะชุดป้อนลูกเบอร์2ใน Lazada หมดแล้วเหรอครับผมว่าจะสั่งสักอันยังไม่หมดนะครับ ก็คือ ใน Lazada ผมจะเปิดไว้2ร้านนะครับร้านเก่า ช่วงนั้นเขาตอกลูกตอกแล้วตะกั่วมันขาดเราส่งไม่ทันนะครับเขาก็เลยจำกัดการค้นหานะครับจำกัดการเข้าถึงนะครับ มันก็เลยหาไม่เจอเนาะเพราะว่าเราไปกดยกเลิกลูกค้าเยอะก็เลยเปิดมาร้านที่2นะครับเพราะฉะนั้นก็มี2ร้านเนาะร้าน2ก็พยายาม เร่งเคลียร์ให้ทันนะครับถ้าเกิดอันไหนของหมดก็จะปิดร้าน สรุปแล้วก็คือมี2ร้านนะครับก็ยังมีอยู่นะครับตัวป้อนลูกก็ยังมีอยู่รู้สึกว่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก50ตัวนะครับ ถ้าหมดรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ มันใส่ง่ายก็จริงแต่ว่า มันมีคนที่เขาคอมเมนต์ว่าบางทีเขาใส่ไปแล้วแล้วเขารีบลูกมันกลับหัวกลับหางนะครับก็เลยมีการพัฒนาขึ้นมา ก็จะทำให้ใส่ง่ายกว่าเดิมแล้วก็ลูกไม่กลับหัวนะครับก็เป็นล็อตหน้าเนาะเดี๋ยวขอปล่อยล็อตนี้ให้หมดก่อนเนาะก็มีอยู่ประมาณ50ตัวนะครับถ้าใครหาอยู่ทักมานะครับ รอบหน้ามันจะใส่ง่ายแต่ว่าราคามันก็จะอัพขึ้นไปอีกนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่อีก50ตัวนะครับก็เหลือสีดำล้วนๆเลยนะครับ ถ้าหา Lazada ไม่เจอก็ทักไลน์มานะครับ id t.n.club นะครับ ยังมีอยู่นะครับยังพอมีอยู่ครับ แล้วก็คุณสารดีนะครับ พอลมต่ำกว่าพันยิงต่อไปวาล์วค้างต้องทำยังไงครับ อันนี้วาล์วค้างผมว่าน่าจะเป็นที่แกนขัดนะครับแรงดันมัน 1,000 แล้วพอเราตีไป ยุบปุ๊บลมก็ออกทีเดียวเลยนะครับ ก็คือลม 1,000 ถ้ายิงปุ๊บมันฟู่ออกหมดเลยก็ต้องดูที่แกนแล้วก็ดูที่สปริงว่ามันกดหน้าวาล์วเกินไปไหมถ้ามันกดหน้าวาล์วเกินไปก็มีส่วนทำให้ มันกดแช่นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูที่สปริงด้วยนะครับว่ามันยาวเกินไปไหมมันกด แกนแช่ไหมแต่ส่วนมากที่เจอมันจะเป็นแกนขัดนะครับ บางทีลม 2,000 ก็ยิงปุ๊บปู้ออกหมดเลยก็มีนะครับอันนั้นแกนขัดนะครับ ก็ลองเช็คแกนดูก่อนนะครับว่าแกนมันขัดไหมถ้าแกนไม่ขัดก็แสดงว่าสปริงมันยันค้อนยาวเกินไปนะครับทำให้มันกดแช่นะครับพอแรงดันต่ำกว่า 1,000 มันก็ออกหมดเลยนะครับ จริงๆถ้าเล่นยิงตรงนะครับเขาก็ยิงจนเหลือ700 800บางทีมันก็เพลินก็เลยเหลือ500ก็มีนะครับมันก็ยัง ถ้าระยะช่วงกดของค้อนมันพอดีมันก็ไม่ออกหมดนะครับมันก็สามารถยิงได้จนถึง500เลยนะครับ ก็สรุปนะครับดูที่แกนวาล์วนะครับกับสปริงค้อนนะครับว่ามันกดแช่ไหม คุณสุภชัยนะครับเล็กปรับในดูเกรดยังไงครับ กี่ขีดถึงจะอยู่ที่ 3,500 เล็กปรับในนะครับก็ดูที่เกรดที่เล็กเลยนะครับ ส่วนมากที่มันติดมาที่เกรด เล็กมันจะเป็นเกรด 6,000 psi นะครับมันก็จะเป็นเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 6,000 นะ เลข1ก็คือคูณ 1,000 นะครับเลข1ก็เท่ากับว่า 1,000 psi เลข3ก็คือ 3,000 psi นะครับอันนี้เขาบอกว่า 3,500 psi ก็คือ3ครึ่งนะไม่ถึง4แต่แนะนำให้เล่นแค่ 3,000 พอนะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะว่ามาตรฐานเลยเขาเล่นกันอยู่ที่ 3,500 แต่ว่ามีคนอัดเกินมีไหมก็มีนะครับ ก็แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็เล่นแค่ 3,000 พอนะครับ ผมก็เคยอัดเนาะ 3,500 แต่ผมว่าเล่น 3,000 ปลอดภัยสุดนะครับ แล้วก็ ยิงตรงวาล์วดับเพลิงเบอร์2ลำ6เกลียวควรเล่นลมเท่าไหร่ครับ ยังไม่โมวาล์วครับเปลี่ยนแค่ซูเปอร์ลีนหลอด 38/40 อันนี้วาล์วดับเพลิงเบอร์2ลำ6เกลียว ถ้ายังไม่โมวาล์วมันก็น่าจะไม่เกิน 1,500 นะครับเพราะว่า 1,500 มันตีแตกน้อยก็ทำให้ไม่แรงนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณช่วง 1,200 ลงมาถึงประมาณ700นะครับ จริงๆควรจะโมวาล์วนะครับโมวาล์วมันก็อัพไปเล่นได้ถึง 2,000 มันแล้วก็มาคุมแกนวาล์วเอามันก็น่าจะได้จำนวนนัดที่เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะอันนี้ มันแค่ซุปเปอร์ลีนนะครับมันตีเปิดเต็มที่ตอนช่วงลม 1,200 ถึง 1,000 ก็ช่วงนั้นก็จะแรงนะครับ พอเราอัดไป 1,500 มันก็เบาลงนะครับเพราะว่ามันตีไม่ค่อยแตก พอมาถึง พอมันตีไม่แตกเราก็เพิ่มความแรงของค้อน ให้มันตีแตกที่ 1,500 พอมันมาเหลือ 1,000 นะครับมันก็ ตีแรงเกินนะครับก็ทำให้เปลืองลมได้ในช่วง 1,200 ถึง 1,000 ถึง 1,000 ลงมานะครับมันก็ทำให้เปลืองลมนะครับเพราะฉะนั้นโม ใส่ชุดโมแล้วก็คุมที่แกนวาล์วก็จะได้จำนวนนัดเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับวาล์วดับเพลิงเนาะ คุณเบนซ์นะครับพี่ครับวาล์วดับเพลิงไต้หวันรับแรงดันถึง700 psi ไหมได้สูงสุด กี่ psi วาล์วไต้หวันนะครับก็แนะนำไม่ควรเล่นเกิน 1,500 ถามว่ามันรับได้ไหมมันรับได้นะครับ แต่ว่าไต้หวันเท่าที่ผมเจอมันจะเกลียวมันสั้นนะครับคอเกลียวมันสั้นนะครับ แต่ว่าบางคนก็ เป็นวาล์วทองเหลืองของญี่ปุ่นตัวนั้นผมจะเรียกวาล์วญี่ปุ่นนะบางคนก็เรียกวาล์วไต้หวันตัวนั้นมันก็สามารถรับแรงดันได้ 3,000 นะครับแต่ว่า ถ้าเราไม่โมมันก็ตีไม่แตกนะครับ อันนี้เขาถามว่าไต้หวันรับแรงดันถึง700ไหม700ได้ครับถึง 1,500 นะครับได้อยู่นะครับแต่ว่าต้องดูด้วยว่าเวลาเราอัดไปแล้วมันตีแตกไหมส่วนมากวาล์วดับเพลิงมันจะทำมารูใหญ่นะครับถ้าเราไม่โมมันก็จะทำให้ตียากนะครับ คุณสุทัศน์6เกลียวยิงได้ในระยะกี่เมตรครับ6เกลียวผมว่ามันก็ไม่ต่างกันมากนะครับ6เกลียว8เกลียว12เกลียวระยะทำการถ้า50เมตรผมว่าไม่ต่างกันมากนะครับ บางคนเข้าใจว่าเกลียวเยอะจะแม่นผมก็ว่า แม่นพอกันนะในความรู้สึกผมเพราะว่าลูกกดส่วนมากที่เขาทำมาเขาก็ใช้6เกลียวมันก็เขายังยิงกันที่ 50-60 เมตรก็ยังได้นะครับ PCP ก็น้องๆลูกกดเพราะฉะนั้น6เกลียวระยะยิงที่กี่เมตรผมว่าถ้า ในระยะ50เมตรก็แทบไม่ต่างกันนะครับ6เกลียว8เกลียว12เกลียว14เกลียว อันนี้เป็นความรู้สึกของผมนะเท่าที่ผมลองนะแต่ว่าส่วนมากผมก็ไม่ค่อยได้ยิง50เมตร แต่บางทีก็เคยยิงนะครับ50 70 80เมตรก็เคยยิงนะครับแต่ส่วนมากหลักๆเลยก็คืออยู่ที่ประมาณ30เมตร เพราะอะไรยิงแล้วมันหาไม่ค่อยเจอนะครับ สรุปนะครับว่า6เกลียวยิงได้ในระยะกี่เมตร ผมว่าก็50เมตรได้นะครับเอานี้ตอบคร่าวๆนะครับก็คือ50เมตรก็คือเท่ากับพวก12เกลียวนั่นแหละ หรือใครมีข้อมูลที่ดีกว่าก็เอามาแชร์คอมเมนต์แชร์กันด้วยนะครับ อันนี้มันเป็นความเข้าใจของผมเนาะเท่าที่ผมเคยใช้มานะครับ อันนี้คุณ ไม่แน่ใจนะชื่อภาษาอังกฤษผมก็เรียนมาสูงด้วยยอดมะม่วงก็เลยอ่านไม่ค่อยออกนะครับชื่อ ถ้าลูกกินซ้าย หมุน ไปทางขวาคือตัว R ถ้าลูกกินขวาหมุนย้อนศรถ้าลูกกินต่ำหมุนที่ up ตามลูกศรอ๋ออันนี้เขาก็คอมเมนต์นะครับ เขาบอกว่าง่ายๆก็คือหมุนตรงกันข้ามกับทิศทางที่ลูกกระสุนตกนะครับอ๋ออันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มาช่วยกันตอบนะครับมันก็ทำให้คนอื่นเข้าใจง่ายเนาะ อันนี้เขาถามว่าชื่อภาษาอังกฤษอีกแล้วเนาะ ลม 1,800 psi ใช้กับลูกตอกได้ไหมได้นะครับ 1,800 500 ก็ใช้ได้นะครับกับลูกตอก แต่ก็เป็นบางค่ายนะครับ แต่ผมว่าใช้ได้ถ้าเราดันลูกให้มันขึ้นเกลียวนะครับมันไปกินเกลียวรอที่พร้อมที่จะหมุนอยู่แล้วนะครับผมว่าลม500ก็ยิงออกนะครับสำหรับลูกตอก อันนี้เขาบอก 1,800 psi สบายเลยครับ 1,800 ยิงได้สบายครับ คนชอบปืน อันนี้ชื่อเขาเนาะพี่ครับระบบยิงตรงถังลมสั้นกับถังลมยาวเท่ากันอันไหนแรงกว่ากันนะครับ ความแรงเท่ากันนะครับถังใหญ่อัดไปแรงดันที่ 3,000 psi กับถังเล็กอัดที่ 3,000 psi ตอนเราใช้ครั้งแรกความแรงมันเท่ากันนะครับ ถ้าลมมันลดเหลือ 2,000 มันก็จะเท่ากัน 2,000 นะครับความแรงมันไม่ต่างกันนะครับถังเล็กกับถังใหญ่มันจะต่างกันตรงที่ปริมาณนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถังแก๊สบ้านนะครับถังแก๊สบ้านกับถังแก๊สปิกนิกนะครับมันอัดมาที่แรงดันเท่ากันแต่ว่าการใช้งานมันไม่เท่ากันนะครับถังใหญ่มันก็ใช้ได้นานกว่าถังเล็กมันก็ใช้ได้น้อยกว่านะครับเหมือนกันนะครับ ถามว่าความแรงเท่ากันไหมความแรงเท่ากันนะครับเพราะจุดเราเร่งฟู่มันแรงเท่ากันนะครับ อันนี้เขาบอก คุณสมศักดิ์เนาะ PCP ไม่รู้ผมอ่านถูกเปล่า มาเพิ่มเติมความรู้ครับถ้าน้ำเข้าเกตปล่อยทิ้งไว้แล้วไม่หายให้ใช้อะไรบางๆแหลมๆแคะหน้าปัดออกแล้วเอาผ้าหรืออะไร อะไรก็ได้เช็ดครับอันนี้ก็ได้นะครับงัดหน้าปัดออกแล้วก็เช็ดก็ได้นะครับลมมันไม่รั่วมานะครับ ลมมันไม่รั่วมาที่หน้าเกตนะครับ หน้าเกตแตกหน้าเกตร้าวก็ยังใช้ได้หมดนะครับ ก็นี้เขาบอกว่าให้แงะออกมาเช็ดก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับวิธีนี้ อันนี้คุณ ไม่แน่ใจอ่านไม่ออก ถังสลิมกับหลอดอลูไหนน่าใช้กว่ากันครับใช้กับวาล์วเยอรมัน ใช้กับยาวเยอรมันนะครับพูดถึงถังก่อนเนาะถ้าเป็นหลอดอลูกับถังสลิมถ้าถามความคิดผมผมว่าถังสลิมน่าใช้กว่านะครับ เพราะอะไรเพราะว่าถังสลิมที่เขาเอามาใช้กันใน PCP ส่วนมากมันจะมาจากโรงงานที่เขามีการทดสอบแรงดันมาแล้วนะครับส่วนหลอดอลูมิเนียม มันเป็นของที่เราทำขึ้นมาเองหรือว่าทำขึ้นในไทย มันไม่มีการทดสอบนะครับก็คือกลึงเสร็จก็ส่งให้เลยถามว่ามันทนแรงดันได้ 3,000 ไหมมันก็ทนได้นะครับ แต่ในคุณสมบัติของมันผมว่าถังสลิมมันน่าเล่นกว่า แล้วทำไมวาล์วดับเพลิงเขาถึงไม่ใส่ถังกันนะครับเพราะว่า มันใส่ไปแล้วเขามาวางโหลด ช่วงระยะห่างลำมันไปติดกับถังนะครับมันใส่แหวนไม่ได้เขาส่วนมากเขาก็เลยเล่นหลอดกันนะครับ แต่ถ้าเราลองโหลดหลังขึ้นมานิดนึงมันก็สามารถใส่ได้นะครับใส่ถัง ถ้าถามผมว่าอันไหนน่าใช้กับกันผมตอบ ในความคิดผมว่าถังสลิมนะครับหรือว่าถังอลูสีดำนะครับน่าใช้กว่านะครับ อันนี้ก็อยู่ที่รูปทรงกับการวางโหลดด้วยเนาะถ้าบางทีผมบอกว่าถังอลูใช้ดีกว่าไปวางแล้วมันติดนะครับ ถ้ามันติดก็ใช้หลอดนะครับใช้หลอดอลูก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็เล่นแรงดันที่ 3,000 นะครับก็อย่าให้เกินเนาะ เห็นถังลมอันนี้ช่วยแบ่งปันนะครับชื่อเขาเนาะเห็นถังลมมีความยาวหลายขนาดแต่เติมลมได้เท่ากันและราคาก็เท่ากันอยากทราบว่าจำนวนนั้นในการยิงต่างกันไหมอ๋ออันนี้ก็ เหมือนกันนะครับถังแก๊สใหญ่ ถังแก๊สบ้านกับถังแก๊สปิกนิกนะครับมันก็ต่างกันนะครับอัดลมได้เท่ากันก็จริงนะครับ อันนี้ลำ12เกลียวยาว24นิ้วกับลำ14เกลียวยาว18นิ้วระยะยิงหวังผล80ถึง100เมตรจะเท่ากันไหม อันนี้ผมก็ยังไม่เคยลองนะครับ100เมตรอันนี้ก็ยังตอบไม่ได้เนาะคุณคนึงคุณไม่ใช่คุณสุภชัย เนาะก็ถามมาถ้าเกิดใครเคยลองนะครับลำ12นิ้ว24เต็มกับ12เกลียวดิ12เกลียว24นิ้วกับ14เกลียวยาว18นิ้วหวังผลที่80เมตรถึง100เมตรเท่ากันไหมถ้าใครมีประสบการณ์ก็ช่วยคอมเมนต์ตอบด้วยนะครับ เพราะอย่างผมเต็มที่เลยก็50เมตรก็ไม่ค่อยยิงแล้วนะครับ ก็เลยตอบยากนะครับ อันนี้คุณสุทัศน์ชุดโมมาหรือยังครับยังเลยนะครับก็ยังไม่มานะครับ พี่ครับขอสอบถามหน่อยครับผมตั้งเล็กปรับในแบบเรียงแหวนจะตั้งที่ 1,800 เอาวิธีที่พี่บอกมาตั้งแต่พอตั้งแล้วได้ 1,200 ครับเป็นเพราะอะไร อันนี้มันก็ไม่รู้ว่าแหวนแต่ละที่มันจะเรียงมาเหมือนกับของผมไหม ถ้าเกิดมันยังไม่ได้ก็ลองเปลี่ยนแหวนดูนะครับหรือว่ามีอะไรสำรองลองเพิ่มแหวนไปอีกสักตัวนะครับขึ้นนะครับผมเคยลองแล้ว แหวนยิ่งเยอะความดันมันก็ยิ่งเพิ่มนะครับก็ลองดูเนาะ ก็อาจแหวนอาจจะล้าก็ได้นะครับมันเลยขึ้นได้แค่ 1,200 หรือว่าเกจล้าก็มีส่วนนะครับบางทีเกจมันก็ขึ้นไม่ถึงก็มีแต่ว่าแรงดันมันปล่อยไปถึงนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับ แต่ถ้ามีอะไรลองเพิ่มแหวนไปสักตัวหรือ2ตัวก็ได้นะครับ หงายขึ้นนะครับเพิ่มตอนเพิ่มไปก็หงายขึ้นเลยนะครับ M4 เบอร์3ติดเล็ก ตัด 1,800 ยิงระยะ50เมตรลูกจะปิวหรือเปล่าครับลองระยะ20เมตรก็แม่นดีแต่ยังไม่ได้ยิงระยะ ไกลยังไม่มีที่ลองครับอิฐบล็อกทะลุเลยอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับเบอร์3เท่าที่ลองของเพื่อนเนาะก็ เล็กตัดที่ 1,500 ได้ความเร็วอยู่ที่700นะครับ เบอร์3แต่ก็ยังตอนนั้นก็แค่ทำระบบนะครับยังไม่ได้ลองกลุ่มยังไม่ได้ลองความ ยังไม่ได้ลองยิงไกลนะครับแต่ลูกเบอร์3ค่อนข้างหนักผมว่าไม่น่าจะปิวนะครับแต่ว่าอาจจะตกเร็วกว่าลูกเบอร์2นะครับน้ำหนักลูกมันเยอะกว่าเนาะ ปิวไม่น่าปิวแต่ว่าระยะตกมันน่าจะตกเร็วกว่านะครับ พี่ครับทำห้องกั้นลมเดิม 2,000 ลมออก 2,000 เลยเปล่า อันนี้ทำห้องกั้นลมสมัยตอนที่ผมทำวาล์วเยอรมันเนาะที่ผมใช้ท่อ PVC ทำเป็นห้องกั้นลมนะครับตัวนั้นก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ยังไงก็สู้เล็กไม่ได้นะครับถามว่า อัด 2,000 มันออก 2,000 ไหมมันออก 2,000 นะครับ แต่พอเรายิงนะครับเกมมันจะตกไปเลยนะครับมันจะออกจากหลอดห้องที่เราทำไว้แล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นมาใหม่ อย่างเรายิงครั้งแรกลม 2,000 นะครับสมมติลมออก 100 นะครับ เกจมันจะตกไปเลยครับแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาถ้ามันออกไป100มันก็จะเหลือ 1,900 นะครับมันก็จะลดลงไปเรื่อยตามแรงดันในถังเพียงแต่ว่า มันจะกระชากลมแค่ในห้องที่เรากั้นไว้นะครับ มันทำให้ เขาเรียกว่าไงมันก็เหมือนเราติดเล็กแต่ว่ามันเป็นห้องยาวแต่ว่ามันไม่ได้คุมการปล่อยลมนะครับถามว่าช่วยได้ไหมมันก็ช่วยได้ประมาณนึงแต่ยังไงก็สู้ติดเล็กไม่ได้นะครับ อันนี้เล็ก 1,500 ลูกจะวิ่งเท่าไหร่นะครับ เล็ก 1,500 เท่าที่ลองมันก็ถ้ามันเป็นลำเต็มมันก็เกือบ800อยู่นะครับเท่าที่ลองเนาะ ที่ผมใช้อยู่มันก็วิ่งอยู่700นะครับแต่ลำ12 นิ้วเนาะที่ผมใช้ เล็ก 1,500 แล้วก็เบอร์3ควรเล่นลมเท่าไหร่ ผมก็ว่าเล่นเต็มที่เลยนะครับเหมือนกับคลิปที่แล้วที่ผมพูดมาเนาะว่าเล็กมันตั้งมา 1,800 เราก็ใช้ 1,800 เลยแล้วก็ใช้วิธีคุมแกนวาล์วเอานะครับโดยการ เจาะลูกค้อนทำเป็นตัวหนอนเพื่อทะลุไปยันกับแกนวาล์วนะครับอยากได้แรงอยากได้เบาก็ตั้งระยะตรงนี้เอาดีกว่านะครับจะทำให้ประหยัดลมด้วยนะครับ ติดตามทุกคลิปครับสั่งลำ2ลำแล้ว M4 ยิง40 เมตรตั้งเล็กเท่าไหร่ดีนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมนะเมื่อกี้ผม ก็แนะนำให้เล่นที่ 1,800 นะครับแล้วคุมที่แกนวาล์วเอา มันจะ แกนวาล์วยิ่งสั้นลมมันยิ่งปิดเร็วปริมาณของเราในการใช้มันก็ได้เยอะขึ้นนะครับเท่าที่ลอง เพราะเท่าที่ผมทำผมก็ถัง 0.35 ผมก็ยิงได้เป็นร้อยเลยนะครับ อยากได้ M4 แบบถังหน้ามีเล็กด้วยครับพี่พอมีอุปกรณ์แนะนำผมไหมก็พอมีนะครับถ้าเป็นอุปกรณ์นะครับ ถ้าเป็นอุปกรณ์สำหรับลมก็มีนะครับ แต่ว่าเป็นตัวเป็นชุดเลยผมไม่มีนะครับแล้วก็มีคนถามมาเรื่องลำ.22ไปยิงดินขับที่ผมก็ไม่มีนะครับ ที่ผมมีเฉพาะอุปกรณ์ลมเท่านั้นนะครับ ผมใช้8มิลติดเล็ก ปรับเล็ก 300-400 psi ปรับเล็กวงแหวนแบบไหนครับเพิ่งหัดเล่นมือใหม่ อันนี้ก็ตั้งแกนวาล์วเอานะครับผมว่าเป็นง่ายที่สุดง่ายกว่าการที่ว่าเรามานั่งเรียงเล็กอีกนะครับ เราอยากให้มันแรงแค่ไหนเราก็ตั้งแกนวาล์วเอานะครับเท่า จากประสบการณ์ที่ผมทำมาเนาะเมื่อก่อนนี้ผมก็มาเรียงเล็กแล้วเมื่อก่อนไม่มีปั๊มลมด้วยก็สูบเอาเหนื่อยน่าดูเลยนะครับตอนหลังก็ ใช้วิธีคุมแกนวาล์วเอารู้สึกว่ามันจะจำนวนนั้นมันจะได้เพิ่มกว่าแล้วมันก็ทำได้ง่ายกว่านะครับ ง่ายกว่าเรียงเล็กอีก อันนี้ก็แนะนำให้คุมที่แกนวาล์วเนาะ พี่ครับงบประมาณ 10K เล่นปืน PCP ได้ไหมก็ได้นะครับมันอยู่ที่ส่วนประกอบอยู่ที่ชิ้นส่วน บางอย่างที่เราทำได้เราก็ทำนะครับอย่างโหลดผมก็เอามากัดเองอะไรเอง ค้อนก็มากัดเองมันก็ประหยัดได้เยอะนะครับถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะครับต้องดูชิ้นส่วนกับ ของที่เราใช้นะครับแต่ถ้าเราไปสั่งแบบ เล็กเทพตัวหนึ่งมันก็ 3,900 แล้วนะครับถ้า เราไปใช้ของดีๆมันก็ไม่อยู่นะครับ 10K เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่ชิ้นส่วนที่เราจะใช้นะครับ เกจวัดเล็ก มีหน่วยวัดเป็นบาร์ถ้า 1,800 เท่ากับกี่บาร์100 บาร์มันก็ 1,500 ก็น่าจะประมาณ120 บาร์นะครับก็จะได้ 1,800 เนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยาวเลย ก็น่าจะครบทุกคนนะครับ ถ้าตกหล่นก็มาคอมเมนต์ต่อในคลิปนี้ก็ได้นะครับก็เป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ หลายๆอย่างที่ผมพูดไปมันก็อาจจะผิดบ้างอาจจะถูกบ้างถ้ายังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้เอาจากประสบการณ์ที่ผมทำมาแล้วก็มาเล่าแชร์ประสบการณ์สู่กันฟังนะครับ ใครที่มีรายละเอียดนอกเหนือจากผมก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะครับช่องนี้เป็นช่องแลกเปลี่ยนความรู้เนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับก็ ตอนผมเล่นใหม่ๆก็ไม่รู้จะปรึกษาใครถ้ามีคนให้ปรึกษามันก็คงดีนะครับมันก็จะง่ายแล้วก็ประหยัดเวลาเราด้วยเนาะไม่ต้องลองผิดลองถูก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้แหละครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับยังไงก็คลิปหน้าเราก็จะมาคุยพูดคุยกันต่อเนาะแลกเปลี่ยนประสบการณ์สำหรับคลิปนี้ ก็ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ